ถ้าใช้เทคนิคนี้นะครับผมกล้ารับประกันเลยยังไง scatter ก็มานะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่ในช่อง มิสเตอร์เซียง Channel นะครับผมเออวันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับคนทุนน้อยนะครับซื้อ free spin ยังไงนะครับไม่ให้มันเกลือนะเพื่อนๆนะเออวันนี้มาดูกันนะครับเออวันนี้ผมก็พกทุนมาที่หนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะครับส่วนเทคนิคนั้นนะฮะผมจะไล่ bet ขึ้นไปนะครับให้สูงที่สุดนะครับแล้วก็กดทิ้งไปก่อนนะกดทิ้งไปนะครับกดไปสักสองทีสามทีก็ได้นะฮะกดไปเลยนะครับให้ เอ ไอ มันลวนนิดนึงนะฮะเออพอแล้วจากนั้นนะครับก็ลด bet ลงมานะครับให้เหลืออยู่ที่หนึ่งบาทนะครับแล้วก็กดเล่นไปเลยกดไปเลยกดไล่ไปให้หมดนะครับจนเหลือหนึ่งร้อยพอดีนะเพื่อนนะกดไล่ไปเลยนะครับ กดไล่ไปเลยไล่ทิ้งไปเลยนะฮะถ้าใครที่มีทุนหนึ่งร้อยพอดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องมาไล่แบบนี้นะครับก็ไปไล่แค่เฮ้ย เฮ้ย scatter ลงเอ้ย scatter เข้าเฉยนะครับถ้าใช้เทคนิคนี้นะครับผมกล้ารับประกันเลยยังไง scatter ก็มานะฮะแต่ผมยังไม่เล่นนะตัวของฟรีผมยังไม่เล่นพนันนะครับ เดี๋ยวไปเลย เราเน้นความชัวร์ดีกว่าครับ นะฮะ ไปของฟรีเนี่ยชอบเกลือเพื่อนๆเอ้ยจริงนะฮะ นะพูดปุ๊บแม่งก็เอาเลยนะฮะ ถ้าของซื้อเนี่ย โอกาสแตกกันสูงนะฮะ เราไปดูกัน มาเบิงพี่น้องมาเบิง โอ้โอ้หรือจะมาสองสองครั้งสุดท้ายสอง spin สุดท้ายมันจะมาหรือไม่ สอง spin ไม่มานะจ๊ะอ่ะได้เจ็ดบาทไม่เป็นไรครับเราก็ไล่ bet ต่อครับก็มาไล่ bet ต่อให้เหลือหนึ่งร้อยนะฮะเออก็มาไล่ไปนะให้เหลือหนึ่งร้อยพอดีนะครับ พอเหลือหนึ่งร้อยพอดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อ free spin กันที่สองบาทนะครับ ไล่ไปก่อนนะฮะไล่ไปก่อนไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับอ่าจากนั้นนะครับผมจะซื้อ free spin ที่สองบาทนะครับ โอเคแล้วผมนะฮะจะขอ พนันก่อนนะครับสักเอาสักสิบคูณสิบก็พอนะครับ เราเน้นความเฮ้ยโอ้โหเกือบไปหามเลยเกือบบ่ยั่งเกือบบ่ได้หมุนกึกกึกเกือบบ่ยั่งละโอ้ย พอแล้วครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับสูตรนี้นะครับใช้ได้นะครับใช้ได้ทุกคนนะครับแต่ จะแตกมากแตกน้อยอันนั้นอยู่ที่ดวงอุ้ย อุ้ย ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ายอดฝีมือมันเป็นยังไงนะครับ <laughs> อย่างน้อยๆกูก็ได้ทุนแล้ววะ มาไปต่อลูกขอกำไรหนักๆให้เขาดูดิ สูตรนี้เนี่ยนะฮะไม่เกลือแน่นอนนะฮะแต่ว่าจะได้มากได้น้อยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆนะลองเอาไปใช้กันนะครับ ไปปรับใช้กันนะครับ บึ้มมาอีกเออ สวย เออบึ้มมาอีกก็สวยไปอีก ก็บึ้มมาอีกรอบไม่บึ้มแล้วครับ ไปต่อครับผม ไปต่อครับเหลือเจ็ดครั้งนะฮะตอนนี้อยู่ที่ร้อยสามสิบสองบาทแล้วนะครับ ทุนมาเหลือกำไรเยอะๆนะครับเหลือกำไรหนักๆนะฮะ ทุนโอ้โหหายไปแบบนี้วะทำไมหายไปทำไมหาย ทำไมหายไป ทับทำไมหายไปแบบนี้อะลูกทำไมหายโอ้โห ทำไมหายไปแบบนี้ล่ะลูกสวยงามครับคิงลงมาเอออย่างแจ่มจ้าวายวายได้ต่ออะไรเนี่ยวายได้ต่ออะไรวายวายได้ต่อสิบสิครับ วายได้ต่อเอ็ดสิครับร้อยเก้าสิบห้าแล้วเว้ยเออแค่นี้นะฮะนี่แหละครับ เทคนิคที่ผมว่านะครับมันใช้ได้ดีมากๆนะเพื่อนนะใครอยากเอาไปลองเล่นนะฮะลองเอาไปดูนะครับแล้วก็กลับมารีวิวให้ผมฟังหน่อยนะครับอยากให้ผมเล่นเกมไหนดันเกมไหนคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมส่วนกลุ่มสล็อตนะฮะก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามานะครับมีกลุ่มสล็อตมีสูตร เอ ไอ ให้เพื่อนๆนะฮะ ภายในกลุ่มนะครับก็จะมีสูตรมีกิจกรรมมากมายนะเพื่อนๆอ่ามาเข้ากลุ่มด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ออกไปให้เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วผมจะถอนนะครับนะ ทำไมไม่อ่าเอายังขึ้นมาอีก เออไปอีกหนึ่งปั๊บโอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับสวัสดีครับผม